การชุมนุมทางการเมืองของนปช
มันเลวร้ายที่สุดเลยอัดวิดีโอเหรอ
ทำไม ทำไมอ่ะ
อัดวิดีโอเหรอตาย
ใช่ค่ะ ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามัน มันไม่ดีต่อมันไม่ดีต่อคนอื่นต้อง ต้อง ต้องฉี่เรื่องคนอื่นเอามาเทอ่ะ
หรอแล้วอ้ำเห็นเขาเทเหรอ
ใช่ เห็นเขาเท
น่ากลัวไหม
กลัว
หรอ
มันเลวร้ายที่สุดต้องเอาต้องเอาลูกคนอื่นมาเททำไมทำไมไม่ต้องฉี่เรื่องคนอื่น ไม่ต้องฉี่เรื่องคนอื่นด้วยอ่ะ
หรอแล้วอ้ำจะบอกเขาว่ายังไงล่ะ
เลวร้ายที่สุด
หรอ
ใช่ เพราะว่ามันเลวร้ายมากเลยต้องเอาเรื่องคนอื่นมา
หรอแล้วอ้ำเห็นเขาเขาสามัคคีกันไหมอะเนี่ยเขาว่าจะมาประท้วงกันอะอ้ำรู้ว่าเขาอยากเขามาประท้วงทำไมอะ
ก็เพราะว่า เขาอยากจะเอาเลิกจากคนอื่นไง ต้องเอามาเท ต้องเอามาเทไงคะ
หรอ
หืม ถ่ายได้ยังเนี่ย
แล้วอ้ำจะไปอยู่ไปไปชุมนุมกับเขาไหมประท้วงอะ
ไม่ เขาเลวร้ายที่สุด
หรอ แล้วอันตรายไหมล่ะ
อันตรายที่สุด
หรอ อ้ำไม่ชอบสีแดงเหรอ
ไม่ชอบ
แล้วอ้อมชอบสีอะไร
อ้ำชอบสีชมพู
หรอทำไมอ่ะ
สีชมพูมันสวยดีแต่มาแต่มาแต่เขาไม่เลวร้ายนะ
หรอ ว่า แต่เขาใส่สีแดงกันนะ อ้ำชอบสีอะไรเสียไม่ชอบสีแดงเหรอ
อ้ำไม่ชอบสีแดงแต่อ้ำชอบสีชมพูกับสีม่วง
หรอ
เพราะสีมันสวยดี
อืม แล้วอ้ำมากรุงเทพชอบไหมล่ะ
ก็ชอบนะ ก็เพราะว่ามันมีขนมอะไรอร่อยอร่อยอย่างเช่นป๊อกป๊อกอะ
หรอแล้วมีอะไรอีกชอบกรุงเทพ
แล้วก็มี เสื้อสวยๆอะไรที่กรุงเทพสวยมากเลย
อืม
เห็นแล้วอยาก เห็นแล้วสวยที่สุดเลย
อืมหรอ
อือฮึ
แล้วอ้ำเห็นเขาชุมนุมประท้วงกันหรือเปล่า
เห็น
หรออ้ำแล้วอ้ำ
ต้องกลับ ต้องกลับบ้านอ้ำเห็นเสื้อแดงอ่ะ
เยอะไหม
แค่ เขาเป็นป้าย ไม่ใช่
อ๋อ
ไม่ใช่เสื้อ ไม่ใช่คน
หรอ
อือฮึ
อืมป้ายเขียนว่าอะไรอ่ะ
ถ้าเขียนว่าเสื้อแดงเป็น เป็น เขาเป็น
ตีเดี๋ยวจะโดนตีเดี๋ยวจะโดนตี
เขา เขาเป็นหัวหน้า
เหรอ
หัวหน้าเสื้อแดง
แต่ป๊าป๊าเขาก็ชอบสีแดงนะ
เหรอ
เออป๊าป๊าเขาสีแดงนะ
แต่เขา ก็เขาเป็นผู้ชายไงล่ะ
เหรอ
ถ้าใครเป็นผู้ชายก็ต้องชอบสีแดงอะสิถ้าใครเป็นผู้หญิงต้องชอบสีชมพูกับสี ม่วงถ้ามันเป็นสีสวยของผู้หญิง
เหรอโอเคโอเค
อย่างผู้ชายมัน ผู้ชายเพื่อนอ้ามอ่ะใช้สีสวยของของผู้หญิงได้ยังไงก็ไม่รู้อ่ะ เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ใช้สีสีชมพู
อืม
ใช้เอามาระบายผลงานอ่ะ
อืม
เป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นตุ๊ดเหรอเพื่อนอ้ามเนี่ย เป็นผู้ชายนะเนี่ย ไม่ต่อ
สวยนะเนี่ย
ใส่ได้ยังอ่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ